สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโกกุ้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของถ้ำเขานุ้ยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใน ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วผมก็ได้พาท่านผู้ชม เข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในถ้ำทั้งสองถ้ำ ซึ่งอยู่ด้านล่างของที่พักสงฆ์นะครับ ภายในถ้ำก็จะมี สภาพที่สมบูรณ์ พอสมควรนะครับ และก็มี ความลึกลับสลับซับซ้อนหลายห้องมากครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสำรวจได้ทุกห้องนะครับ ด้วยเนื่องจากบางห้องก็ต้องปีนป่ายบันไดไม้ ซึ่งบันไดก็มีการผุพังไปแล้วครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเข้าไป ส่วนบางห้องก็มุดเข้าไปแล้วแต่ น้องหมาที่นำทางผมเข้าไปเขา ไม่กล้าเข้าครับวิ่งย้อนกลับมา <laughs> ก็เลยทำให้ผมคิดว่า ไม่น่าเสี่ยงเข้าไปดีกว่านะครับ ซึ่งก็หลังจากสำรวจ ถ้ำชั้นล่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เดินกลับไปที่กุฏิของท่านอาจารย์ ซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้ เมตตาแนะนำผมบอกว่า ยังมีถ้ำด้านบน ซึ่งต้องเดินเลาะ ริมภูเขาขึ้นไปนะครับ ก็เลย ตัดสินใจลองขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปรับชมบรรยากาศ ของถ้ำด้านบนด้วยกันนะครับ ว่าระหว่างด้านบน กับด้านล่าง ถ้ำไหนจะมีความสวยงามมากกว่ากันนะครับ โอเคครับ ก็เชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยว เดินไป ดูถ้ำด้านบนกันต่อเลยนะครับ สูงมากครับ บรรยากาศสบายสบาย ยุงไม่เยอะครับเหลือเชื่อ สบายมากเลยบรรยากาศ ก็จะเป็น เจ้าพ่อเสือนะครับ สาธุครับ โอ้นี่ท่านผู้ชม เถาวัลย์ยักษ์ครับผม ดูนี่ครับ ใหญ่กว่าขาผมอีกครับ โอ้ย เสียดายนะครับตายซะละ ไฟหน้าผาขึ้นไปด้านบนแล้วครับ เถาวัลย์ยักษ์ ตอนนี้เราก็มาถึง ปากทางเข้าถ้ำแล้วนะครับ อาจารย์บอกว่านี่ครับ ปากทาง จะแคบสักหน่อย แต่ด้านในค่อนข้างที่จะกว้างครับแล้วก็ มีหินงอกหินย้อยสวยงามครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ในถ้ำค่อนข้างจะมืดครับนี่เตรียมมาแล้วครับผมไฟฉาย โอ้โหต้องแทรกตัวเขา <laughs> เดี๋ยว เอาเป้ไว้ข้างนอกเดี๋ยว เดี๋ยวแขวนมันออก คงไม่มีใครขโมย แขวนไว้นี่ก็ได้
แต่อย่างนี้ก็ต้องติดตัวเอง
โอเค ทางเข้า แคบมากครับเหมือนท่านอาจารย์บอกไว้จริง เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปครับ มันค่อนข้างจะ ลำบากหน่อยครับสำหรับคนตัวเล็กอย่างผม โอ้กว้างครับท่านผู้ชมข้างใน ลำบากตรงปากถ้ำ มาสบายด้านในนี่เอง นี่ครับ ข้างใน ทางเดินยาวครับ ด้านในจะเป็นทางเดินยาวเข้าไปครับท่านผู้ชม จะมี พ่นสีแดง เป็นลูกศรนำทางเข้าไปครับ โอเค ด้านในเดินสบายครับผม มีสะพานคอนกรีตให้เรียบร้อย <laughs> สุดยอดครับคนที่ ขนวัสดุเข้ามาด้านใน ทางเข้าขนาดผมมุดเข้าตัวเปล่ายังโอ้ยโคตรลำบาก นี่เขาขนของเข้ามาทำคิดดูครับ มีความพยายามสูงมากครับ นี่ งอกหินย้อยครับผม สวยครับ ถ้ำ ยอดครับ แต่ถ้ำด้านบน ยังไม่เจอค้างคาวนะครับไม่มีค้างคาว ไม่เหมือนถ้ำด้านล่างเมื่อกี้ครับค้างคาวเยอะ โอ้สวยมากครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ จะเรียกว่าแนวหิน ม่านน้ำตกนะครับ สวยงามครับ สวยจัง นี่ครับ จบ ไปกันต่อด้านในครับผม ก็จะมีทางเดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ ลึกมาก นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่เจอค้างคาวนะครับตอนนี้ พอเราเดินเข้ามาด้านในลึกเข้าเรื่อยก็ มาเจอแล้วครับน้องค้างคาว บินว่อนอยู่สองสามตัวนะครับ นี่ครับ โอ้ ถ้า คุณชอบเที่ยวถ้ำเหมือนผม ลองแวะมาดูกันได้นะครับ ที่ สำนักสงฆ์ หรือที่พักสงฆ์ถ้ำเขานุ้ยครับ ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมรับรองว่า สวยงามไม่แพ้ที่ไหนครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดู นะครับ ก็จะเป็น หินงอก แต่ว่าน่าจะตายซะแล้วนะครับน่าเสียดายมาก นี่ก็ยังเป็นถ้ำเปียกนะครับ ก็ยังจะคงอยู่กับเราไปอีกนาน แต่ถ้าเป็นถ้ำแห้งก็ รอการพังทลาย สำหรับที่นี่ยังเป็นถ้ำเปียกอยู่ หากคุณเข้ามาท่องเที่ยว ก็ควรจะระมัดระวังนะครับอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ควรที่จะ สัมผัสแตะต้องหินงอกหินย้อยต่างๆนะครับ ดูแต่ตา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บก็พอครับ อย่าไปแตะต้องเขาอย่าไปรบกวนเขาครับโอเค สวยงามครับ ไปดูฝั่งนี้กันต่อครับ ทางเดินไปเรื่อยๆครับเราเดินไปจนกว่าจะ สิ้นสุดเส้นทาง ไฟฉายน่าจะ แบตน้อยลงแล้ว เสียดาย ภาพอาจจะไม่ค่อยชัด โอ้ กว้างมากครับ ความสวยงามทางธรรมชาตินะครับ กว่าจะ ก่อกำเนิดได้ขนาดนี้อายุนับ พันนับหมื่นปีนะครับไม่ใช่ง่ายๆ อ๋อนี่ก็จะมี เป็นลำธารน้ำนะครับ น้ำแห้งแล้ว โอเคก็ เราสำรวจกันแค่ เอาแค่สิ้นสุดทางเดินคอนกรีตนะครับ เราจะไม่ลุยโคลนไปแล้วครับ ครับ สวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ โอเค